ยินดีต้อนรับสู่การถกเถียงในวันนี้ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องแตกเป็นสองฝ่าย ด้านหนึ่ง เรามีลิซ่ามโนบาลที่มีความสามารถอันเหลือเชื่อ ใช่แล้ว ราชินีแรปชาวไทยจากวง BLACKPINK และอีกด้านหนึ่ง เรามีดีแลน หวัง ขวัญใจชาวจีน ผู้ที่ครองใจผู้คนด้วยทักษะการแสดงและรูปลักษณ์ของเขา แล้วถ้าผมดิฉัน บอกคุณว่าลิซ่าอาจจะมีภาษีดีกว่าดีแลนในบางด้านล่ะ ก่อนที่คุณจะเริ่มส่งความคิดเห็นที่เกลียดชังมาให้ผม ดิฉัน โปรดฟังผม ดิฉันก่อน โปรดอยู่กับเราต่อในขณะที่เราจะเจาะลึกว่าทำไม แม้ว่าดีแลนจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แต่ความสามารถที่หลากหลาย และอิทธิพลระดับโลกของลิซ่ากลับทำให้เธอดูดีกว่าเล็กน้อย ลิซ่าและดีแลนต่างก็ได้รับตำแหน่งที่เหมาะสมในโลกแห่งความบันเทิง แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณนำทั้งสองมาเทียบกันตัวต่อตัว มันเป็นเพียงเรื่องของความสามารถ หรือมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง วิดีโอนี้ไม่ได้เพียงการเปรียบเทียบธรรมดา แต่เป็นการเจาะลึกถึงรายละเอียดปลีกย่อย ที่ทำให้ลิซ่าโดดเด่นในโลกแห่งการเป็นดาราที่มีพลวัตนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของลิซ่าหรือดีแลน ผม ดิฉัน สัญญาว่าคุณจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดที่ซับซ้อน ขอให้เรายอมรับสิ่งหนึ่ง ทั้งคู่มีความสามารถอย่างเหลือเชื่อ และไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่มาดูกันว่าทำไม ในการต่อสู้เพื่อครองความเป็นใหญ่ในวงการบันเทิงระดับโลก ลิซ่าอาจจะอยู่เหนือดีแลนไปแล้ว เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ลิซ่ามโนบาล มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกอย่างน่าทึ่ง สมาชิกที่ไม่ใช่ชาวเกาหลีคนแรกของวง BLACKPINK ความนิยมของลิซ่าพุ่งสูงขึ้นทันทีที่เธอขึ้นเวทีพร้อมกับวง ในขณะที่เพลงของ BLACKPINK ได้ครองใจผู้คนนับล้าน สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ท่าเต้นที่ดุดัน และทักษะการแรปที่ไร้ที่ติของลิซ่า ก็ยิ่งทำให้เธอโดดเด่นขึ้นไปอีก การแสดงบนเวทีที่ทรงพลัง และความสามารถในการดึงดูดความสนใจในทุกสถานการณ์ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหตุผลที่เธอได้รับฐานแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก การปรากฏตัวบนโซเชียลมีเดียของลิซ่าเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์อิทธิพลทั่วโลกของเธอได้แล้ว Instagram ของเธอที่มีผู้ติดตามมากกว่า 80 ล้านคนนำหน้าที่เป็นส่วนขยายของภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตจริงของเธอ ไม่ใช่แค่เพลงของเธอเท่านั้นที่ทำให้เธอน่าหลงใหล แต่เป็นวิธีการที่เธอโต้ตอบกับแฟน ๆ ด้วย ลิซ่าได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นไอคอนระดับโลก ไม่เพียงแต่ในฐานะนักดนตรีเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้กำหนดเทรนด์ ทูตวัฒนธรรม และไอคอนแฟชั่น แบรนด์อย่างเซลินและเฮดิสลิมาน ต่างก็ต้องการร่วมงานกับเธออย่างต่อเนื่อง และทุกชุดที่เธอสวมใส่ก็กลายเป็นคำกล่าว การมีอยู่ของเธอไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของกระแส K-pop เท่านั้น แต่เธอคือหน้าตาของกระแสนี้เลยทีเดียว ในทางตรงกันข้าม ความโด่งดังของดีแลน หวัง แม้จะแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็ยังคงกระจุกตัวอยู่ในทวีปเอเชียมากกว่า บทบาทของเขาในฐานะเต้าหมิงซื่อในซีรีส์ Meteor Garden รักใสๆหัวใจสีดวง ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในจีนและทั่วเอเชีย แต่เมื่อพูดถึงการเป็นที่รู้จักระดับโลก เขายังคงอยู่ในระหว่างการสร้างแบรนด์ของตัวเอง ดีแลนมีความสามารถที่ปฏิเสธไม่ได้ในแบบของเขา การแสดงของเขาใน Meteor Garden ดึงดูดความสนใจจากผู้ชมทั่วโลก และอาชีพที่กำลังรุ่งเรืองในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ พิสูจน์ว่าความสามารถของเขาไม่ใช่กระแสชั่วคราว อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณเปรียบเทียบชื่อเสียงระดับนานาชาติของเขากับลิซ่า คุณจะเริ่มเห็นความแตกต่างในระดับความยิ่งใหญ่ ขณะที่แฟนๆ ของดีแลนมีความหลงใหลและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเอเชีย การเข้าถึงของลิซ่าครอบคลุมหลายทวีป ความนิยมของเธอไม่ได้เป็นเพราะเพลงของเธอเท่านั้น แต่เป็นเพราะเธอรวบรวมแก่นสารของการเป็นไอคอนระดับโลก ในอุตสาหกรรมบันเทิงยุคปัจจุบัน ดีแลนยังต้องตามให้ทันในเวทีนี้ แต่ผลกระทบของเขาต่อวงการโทรทัศน์จีน และในระดับหนึ่งต่อเวทีโลก ก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เขาได้รับความรักจากผู้คนนับล้าน และทักษะการแสดงของเขาก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณพิจารณาว่าลิซ่าได้ก้าวข้ามไปสู่ขอบเขตของดนตรี แฟชั่น และอิทธิพลทางวัฒนธรรมในระดับโลก มันก็ยากที่จะไม่เห็นว่าทำไมเธอถึงนำหน้าอยู่เล็กน้อย
ความสามารถที่หลากหลายในฐานะศิลปินของลิซ่า คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอเหนือกว่าดีแลน เธอไม่ใช่แค่นักเต้น แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกๆด้านของการแสดง ความสามารถของลิซ่าในการผสมผสานการร้อง การแรป และการเต้นเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวทำให้เธอเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบด้านที่น่าเกรงขาม ท่อนแรปของเธอในเพลงของ BLACKPINK เต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำ และการเต้นของเธอก็คมชัดเสียจนเกือบจะรู้สึกเหมือนเธอกำลังท้าทายแรงโน้มถ่วง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างอย่างแท้จริง คือวิธีการที่เธอสลับไปมาระหว่างทักษะหนึ่งไปยังอีกทักษะหนึ่งได้ง่ายดาย ดูเธอแสดงในโชว์ของ BLACKPINK แล้วจะเห็นได้ชัดเจน ลิซ่าคือสุดยอดนักแสดงอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพียงนักร้องหรือนักเต้น ในทางกลับกัน ดีแลนเป็นที่รู้จักหลักๆจากการแสดงของเขา แม้ว่าการแสดงของเขาจะแข็งแกร่ง และแฟนเขาก็รักเขา แต่ก็มีจุดเน้นที่แคบกว่าในอาชีพของเขา การแสดงคือจุดแข็งของเขา และเป็นที่ที่เขาประสบความสำเร็จ แม้ว่าการแสดงจะเป็นงานฝีมือที่ยอดเยี่ยม แต่ความสามารถของลิซ่าในการเก่งกาจในหลาย ๆ ด้านทำให้เธออยู่ในอีกระดับหนึ่ง เธอไม่เพียงแค่ร้องและแรปเท่านั้น แต่การปรากฏตัวของเธอในวงการแฟชั่น และแม้แต่รายการเรียลิตี้โชว์ยังแสดงให้เห็นถึงชุดทักษะที่หลากหลายของเธอ เธอเป็นศิลปินในทุกความหมายของคำ ดีแลนแม้จะเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในสาขาอื่น ๆ ในระดับเดียวกับที่ลิซ่าทำได้ ความสามารถที่หลากหลายของลิซ่ายังเห็นได้จากวิธีการที่เธอรับมือกับความท้าทายต่างๆ เธอไม่ได้แค่แสดงดนตรี แต่เธอกำลังใช้ชีวิตอยู่กับมัน ไม่ว่าเธอจะถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร แสดงที่โคเชล่า หรือแสดงความคิดสร้างสรรค์ของเธอในวิดีโอเต้นรำ เธอก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอนี้ทำให้เธอยังคงมีความเกี่ยวข้อง และผลักดันให้เธอไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆ ดีแลนแม้จะมีพรสวรรค์อย่างมากในการแสดง แต่ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในสาขาอื่นๆ ในระดับเดียวกับที่ลิซ่าทำได้ นี่จึงทำให้ลิซ่าได้เปรียบในแง่ของความสามารถที่หลากหลาย
เมื่อพูดถึงผลกระทบทางวัฒนธรรม ลิซ่าเป็นผู้บุกเบิกอย่างปฏิเสธไม่ได้ เธอเป็นสมาชิกที่ไม่ใช่ชาวเกาหลีคนแรก ของวง K-pop ที่ก้าวเข้าสู่กระแสหลัก และเพียงแค่นั้นก็บ่งบอกถึงอิทธิพลของเธอได้มากมาย ลิซ่าเป็นตัวแทนของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ดนตรี เธอคือสัญลักษณ์ของความหลากหลาย และการดึงดูดใจของ K-pop ในระดับโลก ความสำเร็จของเธอ ท้าทายแนวคิดที่ว่า มีเพียงชาวเกาหลีเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จใน K-pop ได้ และเธอได้เปิดประตูให้ศิลปินต่างชาติก้าวตามรอยเท้าของเธอ
ลิซ่าไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ K-pop แต่เธอได้ช่วยหล่อหลอมมัน บทบาทของเธอใน BLACKPINK ได้กำหนดนิยามใหม่ของการเป็นดารา K-pop และความสามารถในการข้ามขีดจำกัดทางวัฒนธรรมได้ทำให้เธอเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จระดับนานาชาติของแนวดนตรีนี้ อิทธิพลของดีแลนแม้จะเติบโตขึ้นในประเทศจีนและบางส่วนของเอเชีย แต่ก็ยังไม่ถึงระดับโลกเดียวกัน เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงหนุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของจีนอย่างไม่ต้องสงสัย และฐานแฟนคลับของเขาก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ผลกระทบทางวัฒนธรรมของดีแลนส่วนใหญ่ถูกจำกัดอยู่ในภูมิภาคที่ใช้ภาษาจีน ชื่อเสียงของเขายังไม่ถึงระดับที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในแบบที่ลิซ่าได้เป็น ในขณะที่อิทธิพลของดีแลนในวงการโทรทัศน์จีนนั้นแข็งแกร่ง แต่เป็นความสามารถของลิซ่าในการมีอิทธิพลหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่วงการเพลง แฟชั่น ไปจนถึงวัฒนธรรมป๊อปทั่วโลก ที่ทำให้เธอได้เปรียบ
ในโลกของโซเชียลมีเดีย ลิซ่าได้เชี่ยวชาญเกมนี้อย่างแท้จริง อินสตาแกรมของเธอเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างช่วงเวลาส่วนตัว ความสำเร็จทางอาชีพ และการโต้ตอบกับแฟนคลับ ทุกโพสต์ดูเหมือนจะจุดประกายการสนทนาและสร้างเทรนด์ และผู้ติดตามของเธอรู้สึกเหมือนพวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับเธอ ความสามารถของลิซ่าในการเชื่อมต่อกับแฟน ๆ ในระดับบุคคล เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เธอมีฐานแฟนคลับที่ทุ่มเทเช่นนี้ เธอรู้วิธีทำให้แฟน ๆ รู้สึกว่าถูกมองเห็นและรับฟัง และนั่นเป็นสิ่งที่ดีแลนแม้จะมีความนิยม แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ ในทางกลับกัน ดีแลนมีการปรากฏตัวบนโซเชียลมีเดียที่กำลังเติบโต โดยเฉพาะในประเทศจีน Instagram Weibo และแพลตฟอร์มอื่น ๆ ของเขาเต็มไปด้วยแฟน ๆ ที่มอบความรักและการสนับสนุนให้เขา อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณเปรียบเทียบระดับการมีส่วนร่วมที่ลิซ่ามีกับผู้ชมทั่วโลกของเธอ เป็นที่ชัดเจนว่าเธออยู่ข้างหน้าในหมวดหมู่นี้เช่นกัน ลิซ่ารู้วิธีใช้โซเชียลมีเดียไม่เพียงแค่เพื่อการโปรโมทเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับผู้ติดตามของเธอ
ขณะที่เราดำเนินไปในการถกเถียงนี้ เป็นที่ชัดเจนว่าทั้งลิซ่าและดีแลนต่างก็มีพรสวรรค์อย่างเหลือเชื่อในแบบของตนเอง อย่างไรก็ตาม ก็เป็นที่ชัดเจนว่า อาชีพที่หลากหลาย อิทธิพลระดับโลก และความสามารถรอบด้านของลิซ่าทำให้เธอได้เปรียบดีแลนเล็กน้อย ในขณะที่ดีแลนยังคงก้าวหน้าในอาชีพและสร้างแบรนด์ของเขา ลิซ่าได้กลายเป็นไอคอนระดับโลกไปแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จระดับนานาชาติของ K-pop และพลังของความสามารถรอบด้านในโลกบันเทิงยุคปัจจุบัน แต่คำถามก็ยังคงอยู่ ดีแลนจะตามทันได้ไหม อิทธิพลของเขาจะยังคงเติบโตในตลาดโลก หรือตำแหน่งของลิซ่าจะสั่นคลอนไม่ได้ มีแต่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ อย่างไรก็ตามสำหรับตัวนี้มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจน ลิซ่า มโนบาลนำหน้าอยู่เล็กน้อย และนั่นเป็นสิ่งที่ดีแลนและแฟนๆของเขาจะต้องยอมรับ แต่คุณล่ะ คิดอย่างไร ลิซ่าดีกว่าดีแลนจริงหรือ หรือดีแลนมีสิ่งที่จำเป็นในการแซงหน้าเธอในอนาคต แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ และมาเริ่มการถกเถียงนี้กันเลย